สวัสดีค่ะ จะเจอกับน้องสาวอีกแล้วนะคะ และที่นี่เลยค่ะ เสรีไทยรถสวยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พบกับรถในตระกูล crossover นั่นเองนะคะ กับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Safety นั่นเองนะคะ ปี 2022 ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไมล์น้อยมากๆค่ะ เพียงแค่ 80,000 กิโลเท่านั้น ราคาก็ยังเบาอีกด้วยค่ะ เพียงแค่ 849,000 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวตามน้องสาวไปชมกันค่ะว่าเจ้าคันนี้นะคะ มีลูกเล่นนะคะ มีออปชั่นนะคะ และมีอะไรที่พิเศษกันบ้างนะคะ ตามน้องสาวไปชมกันเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ดูจากสีตัวรถแล้วนะคะ ฟังชื่อดีๆนะคะสำหรับสีตัวรถเรียกว่าสี Metal Stream Metallic นั่นเองนะคะ หรือเราจะเรียกแบบเบาๆว่ามันจะเป็นแบบเทาอ่ะเทาบอลเป็นสีใหม่นั่นเองนะคะ สวยมากๆนะคะ คล้ายๆ ควันบุหรี่ แต่ก็จะเข้มกว่านิดหนึ่งเรียกว่าสวยมากๆนะคะ มาดูด้านหน้าค่ะดุดันมากทีเดียวเลยนะคะสำหรับ Corolla Cross คันนี้นะคะ โลโก้ด้านหน้าจะสังเกตนะ ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ มีเงาเงาสีฟ้าแบบนี้ก็คือบ่งบอกในส่วนของตัวรุ่นว่าเป็นตัวไฮบริดนั่นเอง และก็อีกนิดนึงค่ะ ตัวนี้มีกล้องด้านหน้ามาให้ด้วยนะคะ กล้องหน้ากล้องด้านข้างนะคะ เรียกว่ามีมาให้พร้อมเลยสำหรับตัวกล้องนะคะ ดูบริเวณรอบๆตัวรถกันบ้างในส่วนของตัวสีรถนะคะ ตัวนี้สีสม่ำเสมอไม่มีรอยสะเก็ดหินแต่อย่างใดนะคะ สวยงามเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตัวรถกันบ้างนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวตามไปดูด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ นอกจากด้านหน้าแล้วนะคะ ที่สวยเก็บงานเรียบร้อยนะคะ ไม่มีรอยสะเก็ดหินแต่อย่างใดนะคะ มาที่ด้านข้างกันต่อนะคะ สีสม่ำเสมอทั้งคันนะคะ เส้นสายข้างตัวรถก็ชัดเจนนะคะ ก็ทำให้ดูรถมีความเพรียวดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับเส้นสายข้างตัวรถนะคะ ไปที่ล้อนะคะ ตัวนี้เป็นหน้าเงาแบบร่องดำนะคะ เป็นล้ออลลอยขอบ 18 นิ้วนั่นเองนะคะ มาจากโรงงานนะคะสำหรับยางเราเบิกใหม่ให้ท่านแล้วทั้ง 4 เส้นค่ะ พร้อมใช้งานนะคะ ขับยาวๆได้เลยทีเดียวนะคะ มีโลโก้ในส่วนของตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะไฮบริดนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็น 1.8 ไฮบริดนะคะ Premium Safety นั่นเองนะคะ มาที่ในส่วนของตัวกระจกมองข้างกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ที่เรียบหรูไม่ได้นูนออกมานะคะ กับกระจกนะคะ ก็ดูสวยนะคะ และที่สำคัญสังเกตในส่วนของตัวนี้เลยกล้องที่น้องสาวพูดเมื่อกี้นะคะ นอกจากกล้องด้านหน้าแล้วก็ยังมีในส่วนของกล้องด้านข้างให้ด้วยนะคะ ช่วยให้เวลาเราขับขี่อะค่ะตบไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ ตัวนี้มันก็จะขึ้นนะคะ เดี๋ยวเวลาเราไปชมภายในเดี๋ยวน้องสาวจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะอ่ะมาข้างตัวรถกันต่อนะคะคิ้วขอบกระจกกันบ้างนะคะ ตัวนี้มาเป็นโครเมียมนะคะ เรียกว่าสวยงามนะคะ ติดตัวรถมานะคะ ไม่ได้มีการตกแต่งนอกนะคะ ก็สวยตามสไตล์ของ Toyota นะคะ ไล่มาเรื่อยๆเลยค่ะ นะคะมาที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ มาด้านหลังเราก็อย่างที่รู้กันนะคะ Toyota Corolla Cross นะคะออกแบบมาให้ดูเพรียวนะคะสวยนะคะดูเป็นเอกลักษณ์ของ Cross เลยทีเดียวนะคะดูมีความสปอร์ตนะคะด้านหลังนะคะก็จะมีโลโก้นะคะของตัวไฮบริดนะคะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนะตัวหนังสือ Corolla Cross นะคะและที่สำคัญค่ะในขณะที่เรากำลังถือของอยู่นะคะเดี๋ยวลองดูนะคะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ในส่วนของฝาท้ายนะคะสามารถที่จะเปิดปิดอัตโนมัตินะคะในขณะที่เราถือของค่ะเพียงแค่ใช้เท้านะคะแตะนะคะตรงจุดเซ็นเซอร์ก็สามารถที่จะเปิดออกมานะคะเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานของเราเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะเปิดมาแล้วมาดูภายในกันบ้างนะคะตัวนี้ค่ะนะคะกว้างขวางค่ะสามารถที่จะวางของได้เยอะแยะมากมายและที่สำคัญมีไฟมาให้ด้วยนี่นะคะส่องแสงสว่างนะคะตอนที่เราหยิบของวางของได้อีกด้วยนะคะและนี่เบาะตัวนี้นะถ้าสมมุติว่าเราไม่มีผู้โดยสารนะคะเราก็สามารถที่จะพับเบาะได้เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะนะคะก็สามารถที่จะเพิ่มพื้นที่ในการจัดวางของได้อีกด้วยนะคะก็วางยาวไปได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่มีผู้โดยสารแล้วมีสัมภาระที่เยอะพอสมควรก็สามารถที่จะวางได้เลยนะคะมาดูในตัวพื้นกันบ้างนะคะจะสังเกตในส่วนของสักราชอันนี้ไม่มีเปื่อยยุ่ยนะคะยังใหม่เอี่ยมนะคะสามารถที่จะใช้งานได้ยาวๆได้เลยนะคะเปิดลงไปค่ะแม่แรงต่างๆประแจต่างๆมีมาให้พร้อมนะคะหรือนะคะในส่วนของนะคะยางอะไหล่นะคะก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะเราเปิดไปแต่นี่ล็อกอยู่นะยังใหม่เอี่ยมยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะในส่วนของแม่แรงต่างๆนะคะอ่ะเรียบร้อยนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวซีลต่างๆนะคะเม็ดกลมรูกลมเม็ดอาร์คต่างๆนะคะก็ยังคงรูปเดิมสามารถที่จะใช้งานได้ดีอยู่นะคะท่านใดสนใจก็สามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ส่องไปนะคะน็อตเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะคะซ้ายขวาส่องกันให้ชัดๆเลยทีเดียวนะจ๊ะอ่ะ ปิดนะคะการใช้งานค่ะเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสหรือเราจะใช้ในส่วนของเท้านะคะแตะในปลายจุดของเซ็นเซอร์ก็สามารถที่จะปิดได้เช่นเดียวกันนะคะเห็นไหมคะสร้างความสะดวกสบายในการใช้งานให้เราเป็นอย่างมากมาด้านข้างด้านฝั่งนี้กันต่อ นะคะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะตัวนี้นะคะ นี่ค่ะนะคะเมื่อกี้รถไม่ได้ล็อกเนาะนะคะถ้าเกิดว่าเราถือเราอยากจะล็อกรถค่ะเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะคะก็สามารถที่จะล็อกรถได้แล้วนะคะอ่ะถ้าเกิดว่าอยากจะเปิดนะคะเพียงแค่ถือกุญแจไม่ต้องกดรีโมทค่ะนะคะแค่นี้เองค่ะก็สามารถที่จะเปิดได้แล้วเห็นไหมคะว่า เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานให้เราเป็นอย่างมากเลยทีเดียว แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูออปชันภายในกันนะคะ ว่ามีลูกเล่นมีออปชันอะไรบ้างนะคะ ที่ทำให้เราใช้งานรถคันนี้มีความสะดวกสบายเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันก่อนดีกว่าค่ะมาค่ะเดี๋ยวดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ ผู้หญิงอย่างเราค่ะ ก็สามารถที่จะเปิดในส่วนของห้องเครื่องนะคะฝากระโปรงได้แบบสบายๆเลยทีเดียวนะคะ นี่เลยนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ <laughs> ปื๊ดมาดูในห้องเครื่องกันบ้างนะคะ จะสังเกตเลยนะคะ ภายในห้องเครื่องนี่กริบมากๆเลยค่ะใช้คำว่ากริบเลยทีเดียวนะคะ เป็นเครื่อง4สูบแบบแถวเรียงนะคะ120แรงม้านะคะทำงานร่วมกับเกียร์ ECVT นะคะ190 นะคะ ตัวนี้แรงบิด 190 นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ ในส่วนของอัตราเฉลี่ยนะคะ สิ้นเปลืองในการใช้น้ำมันนะคะ อยู่ที่นะคะ 19 ถึง 20 กิโลลิตรนั่นเอง เรียกว่าประหยัดน้ำมัน แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ นอกเมืองนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ 17นะคะถึง 22 กิโลลิตร แต่ถ้าในเมืองมันอาจจะแบบรถติดหน่อยนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ 19 นะคะ ก็เรียกว่า ไปนิดนึง แต่ถ้านอกเมืองก็จะประหยัดหน่อยนะคะ แต่ว่าในส่วนของการประหยัดน้ำมันเรียกว่าเลิศมากๆเลยทีเดียวค่ะ อยู่ที่ 19 ถึง 20 กิโลลิตรเท่านั้นนะคะสำหรับไฮบริดตัวนี้นะคะอ่ะสังเกตในห้องเครื่องกันต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ เม็ดกลมต่างๆ เม็ดอาร์คต่างๆ ยังคงรูปเดิมนะคะ ในส่วนของสีแต้มโรงงานค่ะ ก็ยังมีให้เห็นครบถ้วนนะคะ ในส่วนของคานหน้าก็เช่นเดียวกันนะคะ สังเกตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูกลมนะคะ หรือเม็ดอาร์คต่างๆ ก็ยังคงรูปเดิมนะคะ สภาพภายในห้องเครื่องนะคะ เรียกว่า 90% เลยทีเดียวค่ะสำหรับคันนี้ค่ะเดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะคะ เข้ามาแล้วก็เห็นถึงความโอโถงกว้างขวางภายในนะคะ กว้างขวางเป็นอย่างมากเลยนะคะ หรือแม้ในส่วนของวัสดุต่างๆ ที่ใช้ในการตกแต่งภายในไม่ว่าจะเป็นตัวคอนโซลนะคะ ที่เป็นวัสดุแบบ soft touch นั่นเองนะคะ เรียกว่าเรียบหรูดูดีนะคะ ไม่แพ้รุ่นใดเลยทีเดียวนะคะ หรือแม้กระทั่งในส่วนของตัวเบาะค่ะนะคะ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ที่บ่งบอกถึงความสปอร์ตนะคะ และในตัวเบาะเนี่ยเราจะเห็นเป็นจุดๆตัวนี้นะคะ ก็สามารถที่จะระบายในส่วนของความร้อนได้ดีเลยทีเดียวนะคะ มาค่ะ เข้ามาแล้วค่ะ เราก็ต้องสตาร์ท อันนี้สตาร์ทแล้วนะคะ เข้ามาถึงไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยค่ะ เงียบมากๆ เบามากๆนะคะ เข้ามาถึงค่ะนะคะ แอร์เย็น เพลงเพราะนะคะ เห็นไหมคะ ตามสเต็ปเลยทีเดียวนะคะ เข้ามาแล้วนะคะมาดูในส่วนของที่หน้าจอกันบ้างนะคะสำหรับหน้าจอนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ 9 นิ้วแบบหน้าจอทัชสกรีนนั่นเองนะจ๊ะ เลือกภาษาได้เลยนะคะ เป็นแบบทัชสกรีนค่ะนะคะ ก็ตั้งอยู่ตรงงานตรงกลางคอนโซลตรงนี้นะคะ ก็เรียกว่าสามารถที่จะใช้งานได้สะดวก ทีเดียวเลยทีเดียวนะคะถัดลงมาที่แอร์นะคะแอร์ก็ตอนนี้ก็จะเป็นแบบ Dual Zone นะคะแยกซ้ายขวานะคะก็สามารถปรับในส่วนของอุณหภูมิได้เลยค่ะนะคะ ผู้โดยสารนะคะหนาวหน่อยก็ปรับนะคะฝั่งคนขับร้อนหน่อยก็ปรับนะคะเรียกว่าแยกอิสระต่อกันนั่นเองนะคะในส่วนของแอร์นะคะเลื่อนถัดมาในส่วนของเกียร์นะคะตัวเกียร์ก็จะเป็นแบบเกียร์ถุงนะตัวนี้นะคะก็เรียกว่าทันสมัยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะสำหรับช่องตัวนี้นะคะก็สามารถที่จะวางในส่วนของแก้วนงแก้วน้ำได้นะคะหรือแม้กระทั่งในส่วนของช่องเก็บของนะคะตัวนี้ในช่องเก็บของสามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่ได้ชาร์จไฟได้นะคะตัวนี้นี่เลยนะคะ ก็เรียกว่าสามารถเก็บของได้พอสมควรเลยทีเดียวนะคะสำหรับช่องเก็บของนะคะภายในก็อย่างที่เห็นเลยนะคะสำหรับคันนี้จะสังเกตด้านบนน้องสาวนิดนึงนะคะมาพร้อมกับมูนรูฟนะคะตัวนี้ค่ะนี่ค่ะ ไปเที่ยวทะเลนะคะรับลมนิดนึง ประหยัดแอร์ไปอีกนะคะสามารถที่จะประหยัดแอร์ได้เลยนะคะก็สะดวกสบายนะคะล้ำสมัยมากๆเลยนะคะท่านใดที่ชอบสไตล์นี้ก็จัดได้เลยค่ะนะคะสำหรับ Cross คันนี้นะคะไม่ใช้งานก็ ปิดได้เลยนะจ๊ะตัวนี้นะจ๊ะนี่ค่ะเราสามารถปิดโอ้โหเปิดได้ถึงขนาดนี้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวนะ แล้วก็ปิดนะคะ โอเคนะคะก็เปิดแอร์ต่อนะคะเอามาค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานกันบ้างดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของออปชันภายในกันบ้างนะคะให้อะไรมาบ้างสำหรับ Cross คันนี้ค่ะเริ่มที่แผงประตูกันก่อนนะคะสำหรับประตูนะคะตัวนี้เป็นในส่วนของตัวกระจกนะตัวนี้เป็นไฟฟ้าทั้ง4บานนะคะกระจกก็พับไฟฟ้านะคะเหมือนที่น้องสาวบอกเมื่อกี้นะคะในส่วนของกระจกมองข้างนะคะตัวนี้นะคะมีของตัวเซ็นเซอร์ BSM นะคะในขณะที่เราจอดรถมุมอับหรือมีรถเข้ามาใกล้เราก็จะมีแสงสีส้มขึ้นที่กระจกให้เราเห็นนะคะว่ามีวัตถุหรือรถเข้ามาใกล้เคียงนั่นเองนะคะเอามาค่ะเข้ามาด้านในกันบ้างนะคะสำหรับด้านในนะคะตัวนี้ก็เป็นปุ่มสตาร์ทนะคะตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทแล้วก็มีในส่วนของกุญแจรีโมทให้เรานะคะในส่วนของฝาท้ายค่ะเราก็สามารถที่จะเปิดปิดด้วยรีโมทได้เช่นเดียวกันนะคะหรือจะทำเป็นระบบเซ็นเซอร์ใช้เท้านะคะแตะในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหลังเหมือนที่น้องสาวทำเมื่อสักครู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเข้ามาแล้วค่ะในส่วนนี้เราจะสังเกตเห็นนะตัวนี้นะคะสำหรับไฟหน้าค่ะเราสามารถปรับได้ถึง3ระดับเลยทีเดียวนะคะสามารถปรับสูงต่ำได้เลยนะคะหรือจะตั้งเป็นออโต้ก็ได้เช่นเดียวกันในส่วนของไฟหน้านะคะเลื่อนเข้ามาที่พวงมาลัยนะคะก็จะเป็นแบบ3ก้านนะคะให้มาพร้อมเลยค่ะฟังก์ชันการใช้งานนะคะเป็น cruise control นะคะฝั่งซ้ายค่ะไม่ว่าจะเป็น speakerphone นะคะหรือฝั่งขวาควบคุมในส่วนของหน้าจอแสดงผลนั่นเองนะจ๊ะ ก็เรียกว่าให้ฟังก์ชันมาพร้อมเมื่อกี้นะคะ ที่น้องสาวบอกว่ามีกล้องมองหน้ามีกล้องข้างนะคะ หรือกล้อง 360 องศานะคะ นี่เลยนะสมมุตินะคะ เราจะเลี้ยวซ้ายค่ะนะคะ กล้องนะคะก็จะโชว์หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ เมื่อกี้น้องสาวตบไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ ก็จะโชว์ในส่วนของด้านข้างค่ะ ก็จะทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ของเรานะคะ มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือแม้กระทั่ง ด้านขวา นะคะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ เห็นไหมคะ ก็เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้และที่สำคัญอย่างที่น้องสาวบอกค่ะ ไมล์เพียงแค่ 80,000 กิโลนะคะ อัตราสิ้นเปลืองในการใช้นะคะ ก็เพียงแค่ 19 ถึง 20 กิโลลิตรเท่านั้นนะคะ เรียกว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยทีเดียวนะคะ มาในส่วนของตัวเบาะกันบ้างค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะในเบาะ คนขับนะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับนะคะที่นั่งนะคะ ไฟฟ้าได้นี่เลยค่ะ เลื่อนได้เลยตามความสะดวกของเราเลยทีเดียวนะจ๊ะที่นั่งก็โอโถงนะคะ นั่งในส่วนของพวงมาลัยค่ะ สามารถปรับได้ถึง 4 ระดับเลยทีเดียวนะคะสำหรับพวงมาลัยนะคะ เอาไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ มาค่ะดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะคะ อย่างที่น้องสาวบอกนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ เราสามารถนะคะ ตัวนี้แยกเป็นอิสระ 60-40 นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีผู้โดยสารค่ะ ก็สามารถที่จะพับแบบนี้นะคะ ก็เพิ่มพื้นที่ในการจัดวางนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีนะคะ เราก็ขึ้นไปนั่งนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ให้ดู นี่ค่ะนะคะ จะดู นี่นะคะ ช่วง headroom ของเรานะคะ ก็เรียกว่านั่งสบายกว้างพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ หรือจะเป็นด้านหน้า อันนี้เบาะหน้าเลื่อนมาด้านหลังแบบสุดๆเลยนะ ตัวนี้นะคะก็ยังไม่ชันเข่านะคะ เราก็ยังนั่งสบายแบบไม่เมื่อยเลยทีเดียวนะคะ ตัวเบาะค่ะนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆเบาะมิกกี้เมาส์นะที่โอบสรีระนะคะ ในส่วนของผู้นั่งได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็ช่วยให้กับนั่งสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านหลังก็มีที่เท้าแขนนะคะ ก็นั่งสบายแบบนี้ค่ะ วางแก้วน้ำได้ถึง 2 แก้วเลยทีเดียวนะคะ ก็เพิ่มพื้นที่นะคะ ในการใช้สอยนะคะ ด้านหลังหรือก็จะเป็นแผงประตูนะคะ ก็มีที่วางแก้วน้ำให้อีกด้วยนะคะ ก็เรียกว่าโอเค วัสดุนะคะ ก็อย่างที่บอกที่น้องสาวบอกนะ ใช้วัสดุอย่างดีเลยค่ะ เป็น soft touch นั่นเองนะจ๊ะ เรียบหรูดูแพงมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Corolla Cross คันนี้นะคะ น่าใช้งานมากๆค่ะ เป็น 1.8 Hybrid Premium Safety นะคะ เป็นปี 2022 ค่ะ ราคาขายเพียง 149,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถรับในส่วนของสิทธิพิเศษมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ warranty เครื่องยนต์และเกียร์ค่ะ 2 ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะ ขึ้นอยู่กับระยะใดถึงก่อน หรือจะเป็นบัตร Family Card ค่ะ ดูแลรถยนต์ของท่านตลอดอายุการใช้งานเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามและอีกนิดนึงนะคะ รถของเราค่ะมีการตรวจมาตรฐานในส่วนของโครงสร้างตัวรถนะคะ มากถึง 274 จุดจากบริษัท Teacher และ Glue Inspection นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะท่านมั่นใจได้ในส่วนของตัวรถคุณภาพเกรด A ของเราค่ะ สนใจสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0950304555 ค่ะ 0950304555 หรือจะโทรมาที่น้องสาวได้โดยตรงนะคะ 0630795995 ค่ะ 0630795995 ค่ะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ